เอาผักพาย
อืม
ข้าวแยงเด
ผักพายค่ะน้องนิดไปเก็บเมื่อวานเนี่ยเนาะ
นี่ไงผักพายเยอะมากเลยอือกิน
อืม ผักเล็บม้านะคะเนาะผักเล็บม้าเนาะ ความสุขเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีแกงถ้วยเดียว แกงถ้วยเดียวก็อร่อยนะคะเนาะเดี๋ยวโทรศัพท์ล่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะคุณจ้า โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงผักกระแยง
อืม อืมอืม นี่เขาเรียกผักพาย
เอาอี อีกระบอก
อืม
จับให้
บ้านน้องนิดเรียกว่า กินแล้วก็ฮุบพร้อมฮุบแกงหน่อไม้พร้อมนะคะเนาะไม่ต้องเอามา
เอาผักพาย
อืม
ข้าวแยงเด
ผักพายค่ะน้องนิดไปเก็บเมื่อวานเนี่ยเนาะ
นี่ไงผักพายเยอะมากเลยอือกิน
อืม ผักเล็บม้านะคะเนาะผักเล็บม้าเนาะพอดียายเพิ่นไปได้เฮ็ดตัดมาเพิ่นใส่ถุงไว้เอามาแช่น้ำเนาะนิ่ม กินแกงหน่อไม้ค่ะมื้อเช้าเนาะ แซ่บจังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งกับเนี่ยตัวแทนตัวแทน ตัวแทนค่ะมาลูกอืม
โอเค จานนี่นะเด้อผักนี่
อืม อืม ความสุขทางใจนะคะเนาะเราได้กลับมาบ้านเราค่ะเต็มที่นะคะเนาะที่บ้านเนาะมาที่บ้านเราก็อยู่กับที่บ้านเต็มที่นะคะเนาะคือ อยู่เต็มที่นะคะเนาะอยู่กินอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะเนาะ ตรงนี้ก็เนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งกับเนี่ยตัวแทนตัวแทน ตัวแทนค่ะ แต่ อร่อยบ้านที่บ้านน้องนิดเนาะ อันนี้ก็มานั่งกินข้าวค่ะแกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงหน่อไม้สดน้องนิดไปหามาแล้วค่ะเนาะมาด้วยจ้ะเด้อผู้ใดยังบ่กินเดี๋ยวโทรศัพท์ล่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะคุณจ้า โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เอาอี อีกระบอก
อืม
จับให้
บ้านน้องนิดเรียกว่า กินแล้วก็ฮุบพร้อมฮุบแกงหน่อไม้พร้อมนะคะเนาะไม่ต้องเอามาข้าวเด้อมาจ้า มากินข้าวน้ำกันเนาะค่ะเนาะอาหารถ้วยเดียวเด้อค่ะเนาะบ้านเฮาเนาะ อาหารถ้วยเดียวค่ะ ความสุขเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีแกงถ้วยเดียว แกงถ้วยเดียวก็อร่อยนะคะเนาะที่บ้านเนาะมาที่บ้านเราก็อยู่กับที่บ้านเต็มที่นะคะเนาะคือ อยู่เต็มที่นะคะเนาะอยู่กินอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะเนาะ ตรงนี้ก็เนี่ย
เอาอี อีกระบอก
อืม
จับให้
บ้านน้องนิดเรียกว่า กินแล้วก็ฮุบพร้อมฮุบแกงหน่อไม้พร้อมนะคะเนาะไม่ต้องเอามาผักเราก็ปลูกเต็มอยู่แล้วก็ไปเก็บเอามาใส่นะคะพอดีน้องนิดไปได้ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ ความสุขเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีแกงถ้วยเดียว แกงถ้วยเดียวก็อร่อยนะคะเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงผักกระแยง
อืม อืม นี่เขาเรียกผักพายเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงผักกระแยง
อืม อืม นี่เขาเรียกผักพายไม้เพิ่งจะทำเสร็จตอนเช้านะคะเนาะทำเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ หน่อไม้ก็น้องนิดไปหาเมื่อวานนะคะเนาะหน่อไม้ก็หน่อไม้สดมากนะคะเนาะขอบอก แล้วก็มีผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงผักกระแยง
อืม อืม นี่เขาเรียกผักพายเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงผักกระแยง
อืม อืม นี่เขาเรียกผักพายค่ะ แต่ อร่อย เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะมันซะ โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เอาผักพาย
อืม
ข้าวแยงเด้
ผักพายค่ะน้องนิดไปเก็บเมื่อวานเนี่ยเนาะ
นี่ไงผักพายเยอะมากเลย
อืม
อืมกิน
ผักเล็บม้านะคะเนาะผักเล็บม้าเนาะเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะมันซะ โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อร่อยจริงๆ
ไม่มีกับข้าวมากมายแต่แสนอร่อยค่ะเนาะอร่อยจริงๆอร่อยด้วยแล้วก็ เปี่ยมด้วยความสุขด้วยนะคะเนาะเพราะว่า เรามา ความสุขเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีแกงถ้วยเดียว แกงถ้วยเดียวก็อร่อยนะคะเนาะข้าวเด้อมาจ้า มากินข้าวน้ำกันเนาะค่ะเนาะอาหารถ้วยเดียวเด้อค่ะเนาะบ้านเฮาเนาะ อาหารถ้วยเดียวกันข้าวเด้อมาจ้า มากินข้าวน้ำกันเนาะค่ะเนาะอาหารถ้วยเดียวเด้อค่ะเนาะบ้านเฮาเนาะ อาหารถ้วยเดียวแหละวันนี้ก็ กินกับข้าวสวยเนาะนึกอยากข้าวสวยนะคะเนาะข้าวเหนียวกินมาสามมื้อแล้วโอ้โห <laughs> อิ่ม วันนี้ก็มากินแกงหน่อไม้
เอาอีกอีกกระบอก
อืม
จะไป
บ้านน้องนิดเรียกว่า กินแล้วก็ฮุบพร้อมฮุบแกงหน่อไม้พร้อมนะคะเนาะไม่ต้องเอาไม้เพิ่งจะทำเสร็จตอนเช้านะคะเนาะทำเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะหน่อไม้ก็น้องนิดไปหาเมื่อวานนะคะเนาะหน่อไม้ก็หน่อไม้สดมากนะคะเนาะขอบอก แล้วก็มีผักค่ะ แต่ อร่อย
อร่อยจริงๆ
ไม่มีกับข้าวมากมายแต่แสนอร่อยค่ะเนาะอร่อยจริงๆอร่อยด้วยแล้วก็ เปี่ยมด้วยความสุขด้วยนะคะเนาะเพราะว่า เรามา ความสุขเนาะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีแกงถ้วยเดียว แกงถ้วยเดียวก็อร่อยนะคะเนาะบ้านที่บ้านน้องนิดเนาะ อันนี้ก็มานั่งกินข้าวค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงหน่อไม้สดน้องนิดไปหามาเลยค่ะเนาะ มาด้วยจ้ะเด้อผู้ใดยังบ่กินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งกับเนี่ย ตัวแทนตัวแทน ตัวแทนค่ะบ้านที่บ้านน้องนิดเนาะ อันนี้ก็มานั่งกินข้าวค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงหน่อไม้สดน้องนิดไปหามาเลยค่ะเนาะ มาด้วยจ้ะเด้อผู้ใดยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงพักกันเอง
อืม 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 นี่เขาเรียกผักพาย เดี๋ยวโทรศัพท์ล่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะคุณจ้า โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
อร่อยจริง
ไม่มีกับข้าวมากมายแต่แสนอร่อยค่ะเนาะอร่อยจริงๆ อร่อยด้วยแล้วก็ เปี่ยมด้วยความสุขด้วยนะคะเนาะเพราะว่า เรามาเดี๋ยวโทรศัพท์ล่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะคุณจ้า โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ อยู่กับบ้านเขาเต็มที่นะคะเนาะเป็นชาวบ้านธรรมดาเต็มที่ค่ะเนาะบ่ได้มีอีหยังมามาเต็มมาแต่งมาเติมเนาะ กับบ้านนอกเฮาธรรมดานี่แหละค่ะเนาะกินข้าวเด้อมาจ้า มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะอาหารถ้วยเดียวเด้อค่ะเนาะบ้านเฮาเนาะ อาหารถ้วยเดียวเดี๋ยวโทรศัพท์ล่วง อยากซอยโคตรอยากซอยค่ะคุณจ้า โคตรแซ่บค่ะเนาะใส่เห็ดตันพร้อมเนาะค่ะเนาะ ผักเราก็ปลูกเต็มอยู่แล้วก็ไปเก็บเอามาใส่นะคะพอดีน้องนิดไปได้ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะก็อยู่กับธรรมชาติ
อร่อยจริง
ไม่มีกับข้าวมากมายแต่แสนอร่อยค่ะเนาะอร่อยจริงๆอร่อยด้วยแล้วก็ เปี่ยมด้วยความสุขด้วยนะคะเนาะเพราะว่า เรามาเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงจ้าใส่ผักขะแยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะเนาะ
มาสูก่อน ไอ้นี่ไงพักกันเอง
อืม อืมอืม นี่เขาเรียกผักพาย
อร่อยจริง
ไม่มีกับข้าวมากมายแต่แสนอร่อยค่ะเนาะอร่อยจริงๆอร่อยด้วยแล้วก็ เปี่ยมด้วยความสุขด้วยนะคะเนาะเพราะว่า เรามาแหละวันนี้ก็ กินกับข้าวสวยเนาะนึกอยากข้าวสวยนะคะเนาะข้าวเหนียวกินมาสามมื้อแล้วโอ้โห <laughs> อิ่ม วันนี้ก็มากินแกงหน่อไม้เพิ่งจะทำเสร็จตอนเช้านะคะเนาะทำเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะหน่อไม้ก็น้องนิดไปหาเมื่อวานนะคะเนาะหน่อไม้ก็หน่อไม้สดมากนะคะเนาะขอบอก แล้วก็มีผัก ผักเล็บม้าค่ะทุกคนค่ะกินกับแกงหน่อไม้อร่อยมากนะคะเนาะ ก็เนี่ยก็จะกินอย่างนี้นะคะเนาะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ผักเราก็ปลูกเต็มอยู่แล้วก็ไปเก็บเอามาใส่นะคะพอดีน้องนิดไปได้ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะลูก อืม
โอเค จานนี่นะเด้อผักนี่
อืม อืมไม้เพิ่งจะทำเสร็จตอนเช้านะคะเนาะทำเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ หน่อไม้ก็น้องนิดไปหาเมื่อวานนะคะเนาะหน่อไม้ก็หน่อไม้สดมากนะคะเนาะขอบอก แล้วก็มีผัก
เอาผักพาย
อืม
ข้าวแยงเด้
ผักพายค่ะน้องนิดไปเก็บเมื่อวานเนี่ยเนาะ
นี่ไงผักพายเยอะมากเลยอันนี้กิน
อืม ผักเล็บม้านะคะเนาะผักเล็บม้าเนาะพอดียายเพิ่นไปได้เฮ็ดตัดมาเพิ่นใส่ถุงไว้เอามาแช่น้ำเนาะนิ่ม กินแกงหน่อไม้ค่ะมื้อเช้าเนาะแซ่บจังทุกคน ตัวแทนน้องนิดค่ะ เหลนค่ะเหลนนี่แหละเขาเขานอนเป็นเพื่อนเมื่อคืนนะคะเนาะนอนด้วยกันนะคะ แล้วที่บ้านที่บ้านน้องนิดเนาะอันนี้ก็มานั่งกินข้าวค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงหน่อไม้สดน้องนิดไปหามาเลยค่ะเนาะมาด้วยจะเด้อผู้ใดยังบุญที่บ้านเนาะมาที่บ้านเราก็อยู่กับที่บ้านเต็มที่นะคะเนาะคือ อยู่เต็มที่นะคะเนาะอยู่กินอะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะเนาะน้องนิดก็นี่มาลูก อืม
โอเค จานนี่นะเด้อผักนี่
อืม อืมแหละ วันนี้ก็กินกับข้าวสวยเนาะนึกอยากข้าวสวยนะคะเนาะข้าวเหนียว